เจ้าคือบ่ห้อง
ข่อยบ่ห้องแล้ว
อยู่จังไหนสั่น
ข่อยกะครางอยู่ฮั่นแหล้ว
ค้างหาที่แตกตี
ห้วยความมีแห้งมันสิป่านนี่ผู้ใดสิ
มันพอเศร้าแล้วซ้ำเจ้าเนี่ยมันเฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วข่อยกะเศร้าบ่ได้ดอกขาดบ่ได้ดอกปัจจัยซี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยาย ข่อยคลองใจปัจจัยซีนี่มีหยังเนี่ย
เออเอออีหยังล่ะ
เอ้าก็ไม่กินไม่ขี่ไม่ขี่ไม่นอนเด้
โอ้
ว่าแต่มึงทำงานอะไรเนี่ย
ก็ทำงานธุรกิจส่วนตัว
ทำอะไร
บอกไม่ได้ฮะเดี๋ยวมันไม่ส่วนตัว
เฮ้ย
เราก็ดื้อด้วยดิ ว้าวุ่นเลยอะ แม่ก็ด่า ป๊าป๊าก็ดุ เดี๋ยวก็ไม่ซื้อขนมให้กินหรอกแม่บอกอยู่เอาไปปล่อยวัด หลวงปู่ยังไม่เอาเลยอะ โอ้ยจบแล้วชีวิต
ยายจื้นคะ
จ๋า
ถามหน่อยก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยยายจื้นรับประทานอาหารยังไงคะ
เอาใส่ปากค่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าชอบรับประทานอาหารประเภทไหน
โอ้ยฉันชอบที่สุดนั่นคือส้มปลาน้อยค่ะ
เออสมปลาน้อย
ค่ะ
เพิ่นเอาปลาหยังเห็ด
โอ้ยบ่มีผู้ใดเอาปลาว่านมาเห็ดส้มปลาน้อยหรอก
สิป้าเมื่อไรก็ผัวนั่น อันว่าสิป้าเมื่ออื่นนั่นแหละค่ะหมอขา
เอามาพี่
สิเอาไปหยังละผัวฉันน่ะ
เอามาซ้ำเศร้า
อ่าอีหลาผู้งามเนี่ยรถซื้อรถมาติ
เมียนจ้ะ
อีหลามักกันเด็กหน่อยหรือมักผู้เฒ่า
ผู้เฒ่านี่แหละจ้ะ
เอ้าไม่ยังคือมักผู้เฒ่า
มันจังตายไว้
ตั้งใจมือนี่ว่าสิมาหาจ้างหมอลำฉันเด้
จ้างที่จ้างเลยจ้างเลยสิจ้างไปงานหยังล่ะ
ไปสิเฮ็ดบุญหาผัว
ทำบุญหาผัว
โอ้
เออคนเฮาตายจากก็ต้องทำบุญแจกเขาหาเป็นธรรมดา
เอาผัวว่าท่านตายแล้วก็บ่มีผัวจักเถื่อ
บ่ได้อยู่ได้นอนหมอ ขั้นบ่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ นั่นไว้ว่าขั้นอีกเหรอ
อ้าวอียงมึงอย่าไปเกลาตัวหนาหมอมันหนาเกลียด
เอามึงมาให้กูเกามึงสิกูห้าเอาดีหมอ
โอ้ยหนักอย่าแห้ง
ไม่สั่งบ่มีเสียนแน่เนาะ
ยังว่า
ขั้นอุบาทอุพาโล เมื่อเช้าในอีสานมาจากหันตาเศร้าเศร้ากำลังสิโจเข่าใส่บาตรให้หลวงพ่อ ขั้นยินยินขึ้นมา ขันชีเก่ากับหลวงพ่อกับเหลียวบ้างเนาะ ใจให้แล้วก็ยิกเอาแล้วยิกเอายิก
โอ้มันบ่แม่นหยิกแล้วคือเบิ่งอยู่นี่มันถอนขนหนูคักๆนี่แหละ
เอาตั้งแม่มันสิบบาทเถอะบ่แม่นของแม่กูดอก
เออ
ว่าแต่ท่านตำรวจ ท่านชื่ออะไรเหรอ
ลืม
ชื่อตำรวจนะ
นะ
ชื่อตำรวจนะชื่ออะไร
บอกไปเมื่อตะกี้
บอกเมื่อไหร่
เมื่อกี้เลย
ชื่ออะไร
ลืม
ลืมได้ยังไงชื่อตัวเอง
ชื่อไม่ได้ลืมแต่ชื่อน่ะลืม
ไม่ แล้วมันจะลืมได้ยังไงชื่อตัวเอง
นออันชาตาโบรแต่มายางโง่ติดเหรอ
กูจะโง่ยังไงก็อยากจะรู้ว่ากูนี่ชื่อพญาผาโล แล้วแม่งตำรวจแม่งชื่ออะไรวะ
โอ้กระดับได้ตึงๆเร็วปรีกันนัลมูเชื่อมชั่วโมงตุนะ
นี่งานเข้าเหรอ ชื่อตำรวจน่ะลืมแต่ไม่ได้ลืมชื่อชื่อในใบกำเนิด
อะไรชื่อในใบกำเนิดใบเกิดเหรอ
เออนั่นแหละกำเนิดเกิดมานั่นแหละ
ชื่ออะไรวะ